ครับ
เหมือนเป็นฮีโร่
ใช่
ลำหนึ่งของทะเลเลยนะคะ
ครับ ครับ
ใครออกไปช่วยไม่ได้ลำนี้บุกทะเลคลื่นลมไปช่วยได้
ครับ ใช่
วันนี้ Toffgun Pilot ไม่ได้มาซนกับเครื่องบินนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาชมเรือบ้าง และเขาไม่ใช่เรือธรรมดาเราไม่ได้รีวิว เรือยอชต์สุดหรูนะคะ สไตล์ Top Gun Pilot มันต้องอย่างนี้ เรือช่วยชีวิตปฐมพยาบาลของตำรวจน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ Toffgun Pilot จะพามารู้จักกับเรือกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นฮีโร่ลำใหม่แห่งท้องทะเลนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ให้งบพัฒนาจังหวัดนะคะ มาสำหรับการต่อเรือกู้ชีพกู้ภัย ซึ่งมอบให้กับตำรวจน้ำดูแล และยังทำ MOU ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดในการส่งบุคลากรการแพทย์เพื่อสนับสนุนในภารกิจด้วยค่ะ ภายในเขาเนี่ยบรรจุสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือชีวิตปฐมพยาบาลนะคะ มากมายเลย เครื่องยนต์ของเขานะคะ ขุมพลังสุดยอดเลย ใส่เครื่องยนต์ Mercury 350 แรงม้าไป 4 ตัวเลยนะคะ เรียกว่าขุมพลังระดับเนี้ยสามารถ drift ได้แล้วก็ยังสามารถสู้คลื่นน้ำสูงได้ถึง 3 เมตรเลยนะคะ เรียกว่าหากมีภัยพิบัติภารกิจที่ต้องฝ่าคลื่นลมแรงเข้าไปเรือลำนี้จะเป็นเรือที่สามารถถึงจุดเกิดเหตุ และพาผู้บาดเจ็บออกมาจากที่เกิดเหตุและขึ้นกลับฝั่งได้อย่างรวดเร็วที่สุดเลยค่ะ มาดูกันละกันว่าข้างในเนี้ยจะมีความพิเศษอะไรไปชมด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้ Top Gun นะคะ อยู่ที่ท่าเรือของตำรวจน้ำแล้วนะคะ ที่ แม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่คือเรือกู้ภัยที่วันนี้ Toffgun Pilot นะคะ จะพาไปดูสมรรถนะของเขานะคะว่าทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปลงเรือด้วยกันเลยนะคะ ไป ตอนนี้นะคะในเมื่อเราอยู่บนเรือของตำรวจน้ำแล้วนะคะ เรือกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย เรามาขอถามความรู้จากตำรวจน้ำเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะพี่พงศ์
ครับสวัสดีครับ
พี่พงศ์คะเรือลำนี้สมรรถนะเขาเป็นยังไงบ้างและภารกิจของเขาทำอะไรบ้างคะ
ครับเรือลำนี้นะครับเป็นเรือกู้ชีพกู้ภัยทางน้ำนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง สมรรถนะเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุด37 น็อตนะครับ
ค่ะ
และ ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์350แรงม้า4ตัวนะครับ
4 ตัว
ครับสามารถออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับได้ถึง100ไมล์ทะเลนะครับและกลับได้โดยปลอดภัยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะไกลมากๆนะคะคือเรียกว่า
ครับ
4 ตัว 1,400 แรงม้า
ครับ
แรงมาก คือถ้าอัดกันเต็มๆเนี่ย แถวนี้คือสั่นสะเทือนกันหมดเลย
ครับสร้างความเสียหายแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เรือลำเล็กๆพวกนี้จมได้เลยนะครับเราก็เลยต้องนำเรือด้วยความระมัดระวังครับผม
เวลาเราจะใช้เครื่องยนต์แบบเต็มศักยภาพของเขาแบบหลักพันขึ้นไปเนี่ยในกรณีไหนบ้างคะ
ครับ ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินครับเช่นมีผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือทางแพทย์นะครับอย่างเร่งด่วนนะครับเราก็จะเปิดสัญญาณนะครับเพื่อประกาศให้คนผู้ใช้เรือเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ระมัดระวังเรือของเรานะครับแล้วเราก็ระมัดระวังเรือเขาด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้ววิ่งออกไปด้วยความรวดเร็วครับผมเพื่อให้ถึงผู้ป่วยได้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ อือหือได้ข่าวว่าเรือลำนี้แบบดริฟต์ได้ด้วย
ใช่ครับผมเป็นเรือที่
คือเลี้ยวหักเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมคือเป็นเรือที่ออกแบบมาให้การทรงตัวดีเพื่อที่เราจะสามารถสู้กับคลื่นลมและก็คลื่นต่างๆได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ในภาวะที่เราไม่สามารถควบคุมอากาศได้นะครับ
ค่ะ ทราบมาว่าไว้สำหรับกู้ชีพทางน้ำเนี่ยใครบ้างคะที่ตำรวจน้ำเคยไปช่วยเหลือในเหตุการณ์ภัยพิบัติเขามา
ครับผมก็จะมีเกี่ยวกับกลุ่มเรือประมงนะครับเรือโดยสาร
ค่ะเรือประมง เรือโดยสาร
ครับเรือพาณิชย์ต่างๆนะครับ
ค่ะพาณิชย์
รวมถึงผู้ป่วยนะครับตามโรงพยาบาลที่อยู่หมู่เกาะนะครับเช่นหมู่เกาะสมุยในการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
refer ผู้ป่วยนะครับจากโรงพยาบาลมาสู่โรงพยาบาลบนฝั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อย่างมีนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวแล้วบาดเจ็บอยู่บนเกาะอย่างเงี้ย
ครับ
เรือลำนี้สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้
ได้ครับผม
มาสู่ฝั่งอ๋อ
ได้ครับผม
อุ้ยมีประโยชน์มากเลยท็อปรู้สึกว่าต่อไปนี้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปเกาะเรามีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วเพราะว่ามีเรือลำนี้คอยช่วยเหลือประชาชนอยู่นะคะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวให้พี่พงษ์พาไปดู ขุมพลังด้านหลังก่อนแล้วเราก็ไปดูส่วนที่เป็นจุดปฐมพยาบาลของเรือลำนี้
ได้ครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลย
ครับ
เราอยู่ท้ายเรือแล้วนะคะที่พี่พงษ์บอกเมื่อกี้ว่า350ม้า4ตัวนี่ 1,400 อันนี้เครื่องยนต์
ยี่ห้อเมอร์คิวรี่ครับ
เมอร์คิวรี่ค่ะ
ครับ 350แรงม้า4จังหวะ
4จังหวะค่ะอันนี้ใช้น้ำมันอะไรคะ
ครับ ใช้น้ำมันเบนซินครับ
ใช้เบนซินอันนี้เราใช้ประมาณนี้ใช้กำลังกี่แรงม้าอยู่
เราวัดเป็นรอบครับรอบของเครื่องยนต์ครับประมาณ
อ๋อวัดเป็นรอบ ค่ะ
1,500 รอบครับ
อ๋อ
ครับ max speed สามารถได้ใช้ถึง 6,000 รอบครับ
6,000 รอบโหยไม่อยากจะคิดเลยนะจ๊ะ
ครับ ครับ
6,000 รอบ
เป็นเครื่องรอบจัด
รอบจัดจริงๆ
ครับ
โอ้เจ๋งมาก แล้วก็อันนี้คือท้ายเรือนะคะสมรู้ว่าการอพยพผู้บาดเจ็บเราเอาเขาขึ้นมาจากทางไหน
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางท้ายเรือครับเพราะว่า
ทางท้ายเรือ
สังเกตจากประตูจะมีความต่ำนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันจะต่ำแล้วก็อยู่ใกล้กับระดับผิวน้ำถ้าเกิดมีครับผู้ประสบภัยทางน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้เราสามารถช่วยเข้ามาได้โดยง่ายครับ
อ๋อนี่คือประตูที่ความต่ำ อ๋อคือ
ถ้าเกิด
ขนาดเหมือนพอดีกับเปลสนาม
ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเปลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
อ๋อ อ๋อ
อยู่ด้านในและเราเข้ามาและสามารถปฐมพยาบาลในบริเวณนี้ครับแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปที่เตียง
ค่ะ ค่ะ
ในที่ดีขึ้นนะครับได้ทั้งหมดในพื้นที่แต่เรามีเตียงพยาบาล2เตียงนะครับ
อ๋อสองเตียง
เบื้องต้นเรามี2เตียงครับ
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ โอเคเข้ามาข้างในแล้วนะคะ สองเตียงพยาบาล
ครับ
ไซส์ใหญ่พอสมควรเลย
ครับอันนี้เป็นไซส์มาตรฐานแล้วครับ
ค่ะ
ที่มีแผงกั้นนะครับ
อ่า
มีแผงกั้นแล้วก็จะเป็นภาพชนิดพิเศษที่สามารถซักเวลาผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บมีเลือดมีอะไรติดนะครับ
ปึ๊บ ค่ะ อ๋อ นี่มีเข็มขัดด้วย
อันนี้เราคุมไว้ครับเข็มขัดรัดในกรณีที่เรือโยกนะครับโดนคลื่นลมเราก็สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้รวมถึงเรามีเปลนะครับเปลสนามที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากเรือลำนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมถึงอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆนะครับ
แล้วก็ซนเนาะซน <laughs> ค่ะโอเค
ใช่ครับ ออกซิเจนนะครับ เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัตินะครับ
ค่ะนี่
มีพัดลม
เครื่องออกซิเจนเครื่องกระตุกหัวใจที่ช็อตอกอะปึ้งปึ้ง
ครับ ช็อต ใช่ครับเครื่องปั๊มหัวใจ
อุ้ย ค่ะเครื่องปั๊มหัวใจ
แต่เราเรียกว่าเครื่องกระตุกหัวใจแบบอัตโนมัติไม่ต้องใช้ปลั๊กเสียบ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เรามีแบบแบตเตอรี่เลยนะครับแล้วก็มีเครื่องวัดความดัน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงอุปกรณ์ช่วยชีวิตเบื้องต้นนะครับที่มีนะครับ
ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีพี่เพชร
อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับ
นี่อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าปฐมพยาบาล
ครับ
เบื้องต้นตรงนี้
ครับ ก็คือภารกิจจริงๆอ่ะเราต้องการให้ผู้ป่วยที่ขึ้นมาบนเรือแล้วสามารถรักษาชีวิตของผู้ป่วยและรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเรือเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสมในแก่การรักษาแต่เราทำเรือลำนี้เพื่อให้
แล้วค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วยชีวิตผู้ป่วยได้เวลาอยู่ในทะเลครับผม
โอ้โห แล้วแบบนี้เจ้าหน้าที่หมอพยาบาลนะคะ
ครับ
ต้องเป็นตำรวจไหมคะ
ตำรวจเนี่ยเรามีการอบรมนะครับให้เป็นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยแพทย์และพยาบาลครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับแล้วก็ในเหตุการณ์สำคัญเราก็ใช้เราเป็นการเคลื่อนย้ายเราก็จะเรียนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับการวัดชีพจรประมาณนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือตำรวจนี่แหละที่รู้เรื่องราวการปฐมพยาบาลมาอยู่บนเรือใช้กี่ท่านคะสำหรับเรื่องพยา
ใช่ครับ ครับ ก็อย่างน้อยก็ประมาณ5ท่านครับ
ห้าท่านคือห้าท่านสามารถดูแลผู้บาดเจ็บได้เลยผู้บาดเจ็บเนี่ยสามารถรองรับบนเรือลำนี้ได้สูงสุดกี่ท่านคะ
ก็ หลายท่านนะครับแต่เราแบ่งเป็นเคสอย่างถ้าเกิดเค
ค่ะ ค่ะอ๋อแบ่งเป็นเคสค่ะ
สหนัก เคสหนักสมมุติสาหัสเนี่ยเราก็จะให้อยู่บริเวณที่มีการควบคุมจำกัดพื้นที่ไว้ผู้ป่วยที่ไม่สาหัส
อ๋อ ค่ะ
เราก็ให้อยู่รอบนอกได้ครับ
ด้านนอกอ๋อ
แยกตามความหนักของอาการเจ็บป่วยครับผม
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าเหมือนคน ตกน้ำธรรมดาจากเรือล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราช่วยเขาขึ้นมาอยู่บนเรือได้กี่คนคะ
ครับ ก็ประมาณ20
20
ได้ครับ
จะบอกว่า แม้พี่พงษ์จะบอกว่าเรือมันไม่ใช่ที่ที่เหมาะจะปฐมพยาบาลแต่บอกได้เลยว่าเรือลำนี้นะคะ นิ่มมากไม่มีความโคลงเคลงเลย
ครับ
นิ่มนิ่มจริงๆนะคะเหมือนเราอยู่บนรถยนต์หรูๆคันหนึ่งเลย
ใช่ครับ
นิ่มดี
เพราะในนี้เราวิ่งในคลอง
ค่ะอ๋อเพราะเป็นคลอง
แต่สถานการณ์จริงก็คือเลวร้ายมาก
ค่ะ
ลำอื่นไม่สามารถออกได้แต่ลำนี้ออกได้
อ่า
อันนี้คือจุดประสงค์หลักก็คือทำในสิ่งที่เรือลำปกติทำไม่ได้ครับ
อ่า
มันเป็นภารกิจพิเศษ
ความพิเศษคือถ้าออกเรือออกทะเลทะเลเขามีคลื่นเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วลำนี้สู้ได้แน่นอนโดยที่
ช่วยได้แน่นอนคือภารกิจที่หนักๆเช่นมีคลื่นมีลมพายุเรือเขาหนีเข้ามาแต่เรือที่อยู่ในทะเลเนี่ยบางลำเนี่ยเขายัง
ค่ะ อ่า
กลับมาไม่ทันและได้อุบัติเหตุปุ๊บเรามีหน้าที่ที่ออกไปช่วยโดยประเมินแล้วว่าเราสามารถช่วยได้เราก็ไปเพราะเรือเรามีความเร็วสูงครับแล้วก็มีสมรรถนะที่
อ่า อืม
สูงเราก็เลยสามารถช่วยคนและรีบกลับมาให้เร็วที่สุด
ค่ะ ต้องรีบกลับ
ออกให้เร็วกลับมาให้เร็วนี่คือหน้าที่ของเขาครับ
โห ฟังดูแบบ เหมือนเป็นฮีโร่
ใช่
ลำหนึ่งของทะเลเลยนะคะ
ครับ ครับ
ใครออกไปช่วยไม่ได้ลำนี้บุกทะเลขึ้นลมไปช่วยได้
ครับ ใช่ครับ
แล้วพารีบกลับมาได้ด้วย
ครับต้องกลับให้เร็วไปให้เร็วกลับให้เร็ว
ค่ะ เรามีกี่ลำในประเทศไทยคะเรือ
ตอนนี้มี 5ลำครับ
กู้ภัย มี5ลำจอดที่ไหนบ้างคะ
ครับ จอดที่1เกาะเต่า
เกาะเต่า
ครับ 2ก็คือบ้านดอนสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะบ้านดอนสุราษฎร์
ครับ3ก็คือสมุย
สมุย
4ขนอม
ขนอม
ครับ5ก็ตำรวจน้ำปากพนัง
ตำรวจน้ำปากพนังคืออยู่ในจุดที่มีนักท่องเที่ยว
5จุด ใช่ครับเป็นจุดหลัก
แล้วก็ได้ช่วยเหลือจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเขตอื่นๆนะคะที่เขาไกลจาก5จุดนี้ขอความช่วยเหลือสามารถไปช่วยได้ไหมคะ
ก็ช่วยได้ครับแต่ว่าระยะเวลา
อ๋อ
ครับเพราะว่าเรือที่วางไว้ทั้งหมดเนี่ยครอบคลุมในพื้นที่
ค่ะ
ที่เราสามารถช่วยและกลับมาได้แต่ถ้าเกิดจุดอื่นที่ใกล้เราก็จะประสานตำรวจน้ำในอยู่ที่มีในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยออกไปช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าว่า เนี่ยส่วนพยาบาลก็ได้ใจแล้วไปดูส่วนที่ความรู้ด้านยนตกรรมดีกว่าว่าข้างในมีอะไรดีไปค่ะพี่พงษ์
ครับ
อันนี้มาอยู่อีกส่วนหนึ่งของเรือแล้วนะคะเรียกว่าส่วนของอะไรคะ
ครับ ห้องควบคุมครับสะพานเดินเรือ
ห้องควบคุมค่ะ
ครับถ้าเกิดเป็นศัพท์ทางเรือเราเรียกว่าสะพานเดินเรือ
สะพานเดินเรืออ๋อ
ครับผม
เราจะอยู่กันกี่ท่านคะที่อยู่ในห้องสะพานเดินเรือเนี่ย
ก็ปกติอยู่สองท่านนะครับก็คือในส่วนของผู้ควบคุมเรือนะครับแล้วก็ในส่วนของสื่อสารแล้วก็ดู
ค่ะ
นำเรือครับผม
ค่ะอืมแล้วก็นี่มีพี่ๆอยู่ด้วยสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นหัวหน้าเรือครับ
ค่ะ
พี่หมวดหานนะครับ
ค่ะพี่หมวดหาร
พี่หมวดหานครับ
พี่หมวดหารคะมีอะไรแนะนำให้ความรู้กับแฟนๆบ้างไหมคะว่าเรือลำนี้เป็นไงบ้างจากประสบการณ์ที่เราไปทำงานร่วมกับเขามา
ก็มันมีความเร็วแล้วก็สมรรถภาพครับสมรรถภาพทางเรือที่ว่ามันเรือเป็นเรือทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปช่วยผู้ป่วยเนี่ยมันจะว่องไวเร็วไว
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ มันจะไปได้ไวครับ
ค่ะ มีเหตุการณ์ไหนที่เราไปช่วยผู้บาดเจ็บมาแล้วเราประทับใจบ้าง
ก็ มัน หลายหลายเคสนะครับ
หลายเคส
ครับ มันประทับใจทุกเคสนะครับเพราะถ้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้รอดชีวิตได้
จ้า ค่ะ
มันก็ประทับใจทุกเคสนะครับ
ค่ะ คืออย่างท็อปมาเห็นนะคะท็อปแบบรู้สึกมั่นใจ ในสมรรถนะของเรือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในเรือมากเลยถ้าเป็นถึงเวลาเกิดเหตุที่เราต้องกู้ภัยพี่ๆอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างอะคะ
ก็ มันแล้วแต่ครับ ถ้าว่าอยู่ข้างเรืออยู่ในเรือ
ค่ะ
ถ้าว่าช่วยเหลือมันต้องอยู่ข้างเรือครับ
อ่า อยู่ประมาณนี้ค่ะ
ครับอยู่ข้างเรือครับ
อืม
ด้านข้างนะครับ นอกเรือนอกตัวเรือเพื่อจะช่วยเหลือให้ไวที่สุดนะครับ
นอกเรือค่ะ ค่ะอ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะนี่ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ตำรวจกู้ภัยของเรานะคะเรือกู้ภัยลำนี้นะคะมีพี่ๆคอยอยู่อุ่นใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ สมมุติว่า เหตุการณ์ที่มีเรือล่มค่ะ
ครับ
ถ้าเขาลอยอยู่เราเห็นแต่ถ้าคนที่เขา จมน้ำว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
ครับ
ทำยังไงมั่งคะพี่พงษ์
ครับเรือลำนี้นะครับมีระบบ WAS นะครับเป็นระบบ
ค่ะ
sonar ค้นหาใต้น้ำนะครับซึ่งเป็นระบบค้นหา3มิติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราสามารถเห็นภาพใต้น้ำเป็นระบบ3มิติได้เลยแต่ต้องอยู่ที่น้ำลึกประมาณ10เมตรนะครับ
อ๋อ ต้องน้ำลึก10 เมตร
ประมาณ 10เมตร
เราจะเห็นในจอนี้เลยเหรอคะ
เห็นในจอนี้ออกมาเป็นรูป3มิตินะครับคือสามารถเห็นเป็นรูปทรงและสามารถพลิกรูปได้นะครับ
ค่ะ อ๋อพลิกรูปได้ด้วยอันนี้ตื่นเต้นมาก
อย่าดิบอ่ะ ครับ
คือถ้าคนจมน้ำแต่ว่าน้ำต้องใส่นิดนึงไม่ขุ่นมาก
น้องต้องใส่นิดนึงครับไม่ขุ่นมากครับ
ถ้าคุณจมน้ำอยู่ที่ทะเลนะคะเรือลำนี้สามารถ ปล่อยคลื่น sonar ไปดูได้ว่ามีคนจมน้ำอยู่แค่ไหนลึก10 เมตรขึ้นไป
ครับ แต่อย่างในคลองถ้าเกิดน้ำตื้นเกินไปเนี่ยเรือเราจะไปชน
ค่ะ อ๋อไม่ได้
ครับถ้าเกิดว่าน้ำตื้นเกินไปเรือจะไปสร้างความเสียหายให้กับ
ค่ะ
อุปกรณ์นั้นมากกว่ามันก็เลย
อ๋อ
ประมาณ 5-10 เมตรมัน
โอเค
จะดีกว่าครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงจุดนี้กัปตันเรือ
ครับ
มีอะไรพิเศษบ้างคะล้ำมากเลยนะ
ลำนี้นะครับเป็นส่วนระบบมอนิเตอร์ของเครื่องยนต์4จังหวะทั้ง4เครื่องนะครับซึ่งสามารถแยก
ค่ะ
control ได้เป็นระบบคู่ซ้ายคู่ขวานะครับ
ค่ะ
และสามารถแยก control ทีละตัวได้นะครับเป็นระบบ control เป็นระบบดิจิตอลนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็น ทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับจะบอกวัดรอบการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดแล้วก็ความผิดปกติของเครื่องยนต์นะครับเป็นระบบ
อ๋อ
touch screen
โอ้ดูรอบเลย
ใช่ครับเป็นระบบ touch screen
อุ้ยล้ำมาก
ครับ และโซนนู้นนะครับจะเป็นจอเรดาร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ว้าว
ใช้ไอคอมเหมือนวิทยุสื่อสารของนักบินเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือมันเป็นสเปคที่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ทั้งระบบการสื่อสารต่างๆซึ่งเรือเนี่ยส่วนใหญ่จะมีวิทยุมดดำ
อืมมดดำ
นะที่เรียกว่ามดดำแล้วก็
ค่ะ
VHF นะครับ
แบบนี้คือ รับผู้บาดเจ็บเสร็จพร้อมกับจิ้มปลายทางแล้วไปเลยได้ไหมมี
ได้ครับ
autopilot ไหมคะแบบ
ไม่มีครับเพราะว่าเรือเนี่ยถ้าเกิด
อ๋อ
autopilot ต้องเป็นทะเลเปิด
ค่ะทะเลเปิดอ่ะ
ครับ ต้องทะเลเปิดแล้วก็อยู่ในเส้นทางอยู่ในรูทที่ไม่มีเรืออะไรมาขวางทางครับ
อื ม อ๋อ โอเคเพราะอันนี้เป็นเรื่องส่วนของแม่น้ำ
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ประจำเรือเนี่ยจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเส้นทางเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่โอ้ย
ครับ ก็ GPS พวกนี้เรดาร์พวกนี้จะเป็นเหมือนผู้ช่วยครับแต่คนหลักๆก็คือคนครับ
ค่ะ อ่า
man จะเป็น operation ทั้งหมดครับ
ค่ะได้
เราจะพอพิกัดเราได้ว่าเรืออยู่ตรงไหน ถ้าอย่างนั้นเราต้องเทียบกับเข็มทิศจริงด้วยไหมว่าใช่ใช่คือจากที่จริงๆอะเครื่องบินก็ใช้
เดี๋ยวแอบมาดู
ใช่ครับ แต่ที่วัดไม่ทันหรอกมั้งสมัยก่อนก็เป็นโดมอยู่ข้างบนแล้วก็
ที่ขับเรือนะคะของ กัปตันเรือจริงๆ require หนึ่งกัปตันนะคะ
นี่ใช้วิธีการหาพิกัดของตัวเองได้ด้วย
ผู้ขับหนึ่งคนก็สามารถขับเรือลำนี้ได้แล้วก็จะเป็นที่นั่งฝั่งขวา
มีแต่ไม่ทันสมัย
เรือข้างในนะคะนุ่มมากๆเลยมีห้องน้ำด้วย
ดูห้องน้ำใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของใช่ไหมคะ ห้องน้ำแล้วฝั่งนี้นะคะ
อันนี้เป็นห้องเก็บของครับ
อ่า
อันนี้ตู้ control ระบบไฟฟ้าครับ
control ไฟฟ้าโอ้ย
เครื่องยนต์อันนี้คิดถึ
ชอบเรือ
งเครื่องบินตลอดเวลา
เครื่องบินครับ
ชอบเรือ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องยนต์ติดท้าย
เครื่องยนต์ติดท้าย
ครับจะมีส่วนที่เป็นเครื่องยนต์วางท้องแบบนี้ครับ
ค่ะ
มันจะมีห้องแต่นี้คือทั้งหมดเบ็ดเสร็จจะอยู่ในตัวเดียวเลย
แล้วถ้าเกิด
ทำให้มีราคาแพง
เครื่องยนต์ต้อง overhaul อะไรเงี้ยจะส่งที่ใครซ่อม
จะมีช่างมาครับจะมีช่างของบริษัท เมอร์คิวรีมาครับ
อ๋อตำรวจไม่ต้องซ่อมเองนะ
ตำรวจไม่ต้องซ่อมครับ
โอเค
ก็มีช่างประจำของ
อ๋อ
ช่างของบริษัท
ค่ะ
เรือลำนี้แล้วก็ ช่างตามภูมิภาคครับของช่างท้องถิ่นที่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องเมอร์คิวรีจะ มาเช็คเป็นระยะครับตรวจเช็คระยะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะอีกที่หนึ่งที่ท็อปชอบสวัสดีค่ะน้องแบงค์วันนี้
ครับสวัสดีครับ
มาเป็นกัปตันขับเรือพาเรานะคะโชว์ศักยภาพสมรรถนะของเรือลำนี้น้องแบงค์ทำยังไงได้มาเป็นคนขับเรือแบบน้องแบงค์คะ
อ๋อพอดีผมจบนักเรียนจ่ามาครับ
ค่ะต้องเป็นจากของทหารเรือ
ทหารเรือครับ
ค่ะแล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็คือตำรวจน้ำเราฝากเรียนนะครับฝากเรียนกับทหารเรือ30นายครับ
อ๋อฝากเรียน ค่ะจริงๆเข้าตำรวจ
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยไปฝากเรียนกับ
ทหารเรือ
จ่าท่านทำไมเราถึงได้มาขับเรือ
ได้ทุกหน้าที่แต่ว่าคือหลักๆก็ต้องอยู่เรือครับ
ได้ทุกหน้าที่ จริงๆทุกคนสลับกันขับได้ไหม
ได้ครับสลับกันได้
อ๋อได้แต่ว่าวันนี้เป็นน้องแบงค์ขับ
ครับ ครับผม
ขับยากไหม
มันก็ ยากไหมคนไม่เคยก็ยากครับพี่มันก็ต้องมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆพี่ ขับไปเรื่อยๆมันก็ต้องดูหลายๆอย่างดูน้ำขึ้นน้ำลงเวลาเทียบอะไรแบบเนี้ยคือเทียบมันจะเทียบยากหน่อยครับพี่
อันนี้อะไรจ้ะ
อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนครับ
ที่ปัดน้ำฝนค่ะ
ครับ
ที่ปัดน้ำฝนเรือก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะเป็นพัดลม
จะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ ก็คือปัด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 ออกไปด้านข้าง
ใช่มันใช้แรงเหวี่ยงครับ ใช้แรงเหวี่ยงปัดน้ำ
เหวี่ยงลมออกไป
ใช่ใช่
นี่ magnetic เราใหญ่หน่อย
ก่อนมาเลย
ค่ะ
สำหรับตำรวจน้ำเรานะครับก็มีหน้าที่ภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
ค่ะ
ไม่เจาะจงไปเป็นนักท่องเที่ยวนะครับคือ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวและประชาชนทุกท่านนะครับ
ค่ะ
รวมถึงนะครับกัปตันเรือนะครับ
การเรือค่ะ
กัปตันเรือเรือประมงเรือโดยสารเรือทุกชนิดนะครับตำรวจน้ำเรายินดีรับใช้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีความเชื่อมั่นนะครับ
ค่ะ
ว่ามาเที่ยวว่ามาทำงาน มาใช้ทรัพยากรทางทะเลนะครับและสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะครับครับก็ขอฝากไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่พงษ์มากเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ที่ ให้ความรู้กับช่อง Top Gun Pilot นะคะ
ครับ
เราไม่ได้พาไปดูแต่เครื่องบินนะคะยนตกรรมเรือกู้ภัยอย่างนี้นะคะเราก็พาไปรู้จักนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้า โอกาสต่อไปมีอะไรแบบน่าสนใจมานำเสนอนะคะเดี๋ยว Toffgun Pilot จะพามาชมอีกวันนี้เดี๋ยวท็อปกับพี่พงษ์ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียให้ Toffgun Pilot นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
สวัสดี
เขา
พี่ๆทุกคนนะคะ
ครับ
หวังว่าจะไม่มีโอกาสใช้
เรารู้ Top Gun ปุ๊บเราก็ไปช้านิดนึง
โอเคครับ
ว่าจะได้เตรียมอุปกรณ์เยอะๆอ๋อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
น้องขอเที่ยวอย่างปลอดภัยไม่ใช้บริการพี่ๆดีกว่า
<laughs> ครับ ครับได้ครับ
โอ้ยวันนี้นะคะสนุกสนานแล้วก็ได้อีกความรู้ใหม่นะคะได้รู้จักยนตกรรมใหม่ๆนะคะนี่เป็น เรือเดี๋ยวแป๊บนึงถามยี่ห้อก่อนนี่ยี่ห้ออะไร สปีดโบ๊ทประเทศอะไรคะ อ๋อของไทยนี่ต่อที่ไทยนะ เฮ้ยคือตอนแรกนะคะท็อปเข้าใจว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่สั่งมาจากต่างประเทศนะคะพยายามจะมองหายี่ห้อเขาเพื่อบอกกับเพื่อนๆนะแต่ว่าอ้าวไม่ใช่ เขาต่อที่ประเทศไทยนี่เองนะคะอู่ ต่อเรือ เจ้าหนึ่งนะคะ อยู่ที่พัทยานี่เอง นี่คือฝีมือคนไทยนะคะ ต่อเรือระดับนี้ได้นะคะ โอ้โหน่าสนับสนุนจริงๆเลย ก็ได้มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ประทับใจนะคะ ฝีไม้ลายมือ การต่องานแบบงานสวยสวยเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มารู้จักยนตกรรม เรือกู้ภัยที่เด็ดๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ Toffgun Pilot ขอขอบคุณ ตำรวจน้ำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่พา Top Gun Pilot มารีวิวมารู้จักกับเรือกู้ชีพกู้ภัยแบบนี้นะคะ วันนี้ ไปก่อนแหละ ขอบคุณค่ะ สายแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆเจ็ตสกีเปล่าเพราะว่าท็อป
ใช่ใช่
ก็เล่นเจ็ตสกี
อันนี้ปกติ ก็คือจะคล้องข้อมือไว้
อ่า
เวลาขับอะครับ คือมันสามารถฉุกเฉินเวลาฉุกเฉินเวลาเหมือนว่าเรือเกิดมีปัญหา
อ่า ค่ะ
กัปตันกระเด็นออกจากเรืออะไรเนี่ยมันก็จะดับ
อ่าอ๋อ
อัตโนมัติเลยเหมือนเจ็ตสกี
เรือจะได้ไม่ไปเรื่อย
ใช่ใช่เหมือนเจ็ตสกีเลยครับ
ค่ะมันเจ็ตสกีโอเค
ใช่ระบบประมาณนั้น
มีของเล่นอะไรอีกบ้างหนุกหนานจัง
ก็ไม่มีแล้วอันนี้ก็เป็นระบบไอ ไฟสปอตไลท์ด้านบน
อ่า
ท้ายเรือกับหัวเรือครับ
ค่ะโอเค อ่ะ
ได้ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยว กัปตันแบงค์ของเราจะพาจอดเรือสวยๆนะคะ